แนวเรื่อง ระทึกขวัญ จิตวิทยา แรงบันดาลใจ เรื่องย่อ นักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จเริ่มเห็น เงาของตัวเอง ในกระจกเงานั้น พูดจาเหมือนมีชีวิต และเริ่มเปิดเผยความลับในอดีตที่เขาพยายามปกปิดไว้ การทรยศความโลภ และการสูญเสียศีลธรรมเมื่อเขาเผชิญหน้ากับเงาแห่งความจริงเขาจึงได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จแท้จริงคือการชนะใจตนเอง ข้อคิด ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือเงาในใจของเราเอง ไอเดียภาพปก ตำนานเศร้ากระจกแตกเป็นเส้นๆมีใบหน้าเดียวกันสองข้าง ข้างหนึ่งยิ้มข้างหนึ่งมืด แนวเรื่อง แอคชั่น ระทึกขวัญ แรงบันดาลใจ เรื่องย่อ นักดับเพลิงที่สูญเสียครอบครัวจากเหตุเพลิงไหม้ใหญ่เมื่อหลายปีก่อน ต้องกลับมาทำหน้าที่อีกครั้งเมื่อเกิดเหตุวางเพลิงต่อเนื่องทั่วกรุงเทพเขาเริ่มสืบหาคนร้ายแต่สิ่งที่ค้นพบกลับพาเขาย้อนสู่อดีตที่เขาพยายามลืมการล้างแค้น หรือการให้อภัย เขาจะเลือกทางไหน ข้อคิด ความกล้าแท้จริงไม่ใช่การต่อสู้แต่คือการให้อภัย ไอเดียภาพปก ชายใส่ชุดดับเพลิงยืนกลางฝนมีเปลวไฟลุกไหม้ด้านหลัง แนวเรื่อง ระทึกขวัญ ลึกลับ แรงบันดาลใจ เรื่องย่อ นักข่าวสาวเดินทางไปยังโรงเรียนร้างกลางจังหวัดเชียงใหม่ หลังได้รับจดหมายปริศนาที่มีชื่อของเธอเองอยู่ในนั้นที่นั่นเธอได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อจากในความมืดทุกย่างก้าวนำไปสู่ความจริงที่เกี่ยวพันกับพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว เธอต้องเลือก จะหนีความจริงหรือเผชิญหน้ากับมันเพื่อปลดปล่อยหัวใจของตัวเอง ข้อคิด ความจริงอาจเจ็บปวดแต่คือหนทางสู่การปลดปล่อย ไอเดียภาพปก อาคารเรียนร้างในยามค่ำมีแสงไฟส่องลอดหน้าต่าง พร้อมอักษรไทยโบราณลอยอยู่ในอากาศ แนวเรื่อง อาชญากรรม ระทึกขวัญ แรงบันดาลใจ เรื่องย่อ คนแปลกหน้าห้าคนได้รับจดหมายเชิญให้เข้าร่วมเกมลึกลับที่มีเงินรางวัล สิบ ล้านบาท แต่ทุกภารกิจของเกมบังคับให้พวกเขาเปิดเผยความลับที่มืดมนที่สุด ในชีวิตครูหนุ่มผู้ซื่อสัตย์ต้องเลือกระหว่าง เงิน หรือ ศีลธรรม ก่อนเกมจะจบลงด้วยความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด ข้อคิด ศีลธรรมคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินทอง ไอเดียภาพปก เงาคนห้าคนนั่งรอบโต๊ะมีไฟส่องลงบนกระเป๋าเอกสารที่ส่องแสงสว่าง แนวเรื่อง ระทึกขวัญ ดราม่า แรงบันดาลใจ เรื่องย่อ คนขับแท็กซี่รับผู้โดยสารปริศนาในคืนฝนตกการเดินทางที่ดูธรรมดากลับค่อยๆกลายเป็นการสนทนาที่ขุดลึกถึงอดีตทั้งสองคนมีสายสัมพันธ์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุร้ายแรงเมื่อหลายปีก่อน ในที่สุดเขาได้เรียนรู้ว่าการให้อภัยคือทางรอดเดียวที่จะปลดปล่อยวิญญาณจากความรู้สึกผิด ข้อคิด การให้อภัยไม่เปลี่ยนอดีตแต่มันเปลี่ยนอนาคต ไอเดียภาพปก รถแท็กซี่สีเหลืองขับอยู่บนถนนมืดฝนตกหนักมีเงาผู้โดยสารเบาะหลัง